ได้ไถ่ชีวิตโคกระบือ มอบให้กับข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่นำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เป็นอาชีพเสริมถวายเป็นพระราชกุศลครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปที่วัดป่าดาราภิรมย์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ พระครูสังฆรักษ์วีรวัฒน์หรือพระครูออสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านเองครับได้ไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน 34 ตัว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 โดยมอบให้กับพระเทพวชิรธิบดี เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ฝ่ายธรรมยุทธ์ เจ้าวาดวัดป่าดาราภิรมย์พระอารามหลวง เพื่อส่งมอบโคกระบือเหล่านี้นะครับให้กับพันตำรวจเอกคมสันพุ่มไพศาลซึ่งท่านเป็นประธานกองทุนส่งเสริมอาชีพข้าราชการตำรวจ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับครอบครัวข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ทั้ง 19 สถานีตำรวจนะครับเพื่อนำไปเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหลังเวลาราชการครับ
ซึ่งคาดนะคะว่ากิจกรรมในครั้งนี้ภายใน 3-5 ปีค่ะจะสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้เพิ่มมากขึ้นและมีรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนส่งเสริมอาชีพครอบครัวตำรวจทำให้ข้าราชการตำรวจและครอบครัวนั้นมีรายได้เสริมและรู้จักการประหยัดอดออมและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และยังได้อนุรักษ์วิถีชีวิตของคนไทยที่อยู่คู่กับโคกระบือให้ในการปลูกข้าวทำนามาอย่างยาวนานค่ะนอกจากนั้นนะคะพระเทพวชิราธิบดีเจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์ยังได้แจกพืชผักผลไม้ซึ่งงานนี้ก็มีทั้งแตงกวามะเขือยาวแตงโมฟักทองมากกว่า1ตันค่ะที่ซื้อมาจากชาวบ้านบนดอยสูงเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรบนที่สูงนำมาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานฟรีกันทุกคนค่ะ